MinecraftHardcore อาทิตย์ที่สามของเรานะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าผมแอบไปทำอะไรมาบ้างในช่วงที่ในช่วงที่เอ่อโอ้โอ้โอ้ในช่วงที่ผมแอบเล่นมาอาทิตย์หนึ่งผมพูดตามตรงว่าผมต้องแอบเล่นมาหลักๆบ้านเหมือนเดิมครับเพราะผมจะไม่ทำอะไรเพิ่มนะอ่ะมาเช็คเช็คของก่อน อันนี้คือที่พี่ไปไปแอบไปแอบฟาร์มมาเยอะเลยเนี่ยอย่างพี่ใส่หมวกหมวกพี่ก็ทำเป็น Protect สี่ Unbreak Mending Respiration เกราะเป็น Unbreak กับ Mending กับ Fire Protection อ่ากางเกงเป็น Protect สี่ Unbreak แล้วก็ Mending รองเท้าก็เหมือนกันครับ Protect สี่ Unbreak Mending แล้วก็มี Feather Falling สาม ส่วนดาบก็ Swift Edge สี่ Swift Edge สาม Sharpness สี่ Unbreak สาม Looting สาม Mending ธนูอันนี้ตั้งแต่อันที่แล้วนะ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนธนูด้วย แล้วก็ขวานอันนี้เป็น Efficiency สี่ กับ Unbreak สาม Mending อันนี้ Pickaxe Pickaxe Fortune สาม Efficiency ห้า Unbreak Mending แต่อันนี้คล้ายๆกันแต่เป็น Efficiency สี่ กับอ่า Silk Touch ครับ ส่วนอันนี้ผมก็อ่า Efficiency สี่ Silk Touch ประมาณนี้ของที่พี่ไปฟาร์มมาช่วงที่ช่วงว่างๆ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ไม่ได้ไม่จะได้ไม่ต้องมาฟาร์มตอนนี้นะ อันดับแรกเราจะสังหารหมู่เพื่อเป็นการบูชายัญให้แก่เทพเจ้ามังกร Elder Dragon ก่อนที่เราจะไปฆ่ามันนะ ขั้นแรกของวันนี้ครับ แล้วครั้งที่สองเราจะไปนรกเพื่อไปเอา Blaze Rod มาทำมาทำ Eye of Ender อ่า นี่พี่มีธนูใหม่เตรียมไว้ละ อันนี้คือธนูที่พี่เตรียมไว้นะ ก็คือ power ห้า Infinity Unbreak Punch Flame อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาธนูนี้ไปใช้ฆ่า Elder Dragon กัน เฮ้ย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 เกือบเกือบมึงทำอะไรเนี่ย ดับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ กลับกลับไปอยู่ กลับไปอยู่ในถัง พี่ทำอันนี้มาเพื่อเอาไว้ทิ้งขยะเฉยๆโอ้ยจะบ้าตาย เอาละทุกคน ผมจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้พิมพ์การไว้ให้พิมพ์ไว้อะไรแก่น้องวัวเหล่านี้นะ แต่อย่าเพิ่งพิมพ์นะ ผมขอไปนอนก่อน ผมเปิดโอกาสให้ช่องแชทได้มี ทุกคนเห็นนั่นไหม <laughs> ก่อนที่น้องวัวจะไปหวันนะ เราจะเราจะให้เขากินเขาเราจะให้เขาได้กินอาหารมื้อสุดท้ายนะทุกคน อาหารมื้อสุดท้ายของน้องวัวนะ <laughs> เชิญดื่มด่ำเชิญดื่มด่ำได้เลยอ้าอ้าอ้า นะในฐานะที่เป็นวันตายของพวกเจ้าข้าจะขอข้าจะขอสถาปนาดาบเล่มนี้ให้ชื่อว่า เอาทุกคนตั้งชื่อตั้งชื่อ เรามาขอภาษาอังกฤษมาร่วมตั้งชื่อดาบที่จะใช้พิชิตเหล่าวัวเหล่านี้กันนะทุกคนตั้งชื่อมาเอาเร็วเร็วเร็วช่วยกันตั้งชื่อมา ชื่อไหนถูกใจผมเอาผมเอาชื่อนั้นก่อนเลยมาชาบูซอสได้อยู่แม่สีนวลสเลเยอร์นี่แม่งเท่มากเลย งั้นเอาแม่ เอ้ยผมชอบชื่อนี้โอเคโอเค ไอ้ไอ้โอเคโอเคผมผมได้ชื่อละผมผมได้ชื่อละผมได้ชื่อละไอ้ผมได้ชื่อละโอเคโอเครัชนนท์จัดไปเก้าเก้าสาธุ ไอ้ผมชอบผมชอบเก้าเก้าสาธุ พวกวัวทั้งหลายวันนี้คือวันตายของเจ้าเจ้ากำลังจะตายด้วยน้ำมือของดาบศักดิ์สิทธิ์เก้าเก้าสาธุถ้าพร้อมกันแล้วถือถืออ่าต้องต้องเกินก่อนท่านเกินถือเป็นเกียรติของพวกเจ้าที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันมานะเราได้มีโอกาสเราได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกันถึงสามอาทิตย์และวันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเจ้าทั้งหลายเหล่านี้จงภูมิใจซะเถอะที่เนื้อหนังของพวกเจ้าจะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ของบ้าน FallDy และวันนี้ก็คงต้องเป็นวันที่เราต้องบอกลากัน
Bye, have a great time.
จงตายด้วยมือของเก้าเก้าสาธุซะเถอะ
Two thousand years later.
ทำไปเล่นไป โอเค โอเค โอเคโอ้โห เฮ้ยเหลือเหลือเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง โอ้โหโคตรเยอะว้าวเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เป็นพันอ่ะอันนี้ก็ร้อยหนึ่งใช่ไหมอันนี้แบบหนึ่งสามสามเอ่อ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มหาสิ่งที่เรียกว่า blaze rod กันเพื่อทำยาแล้วก็รวมถึงการที่เราต้องทำ Eye of Ender ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เสียเวลาผมจะไปเลยแล้วกันนะไป เอ่อผมทำทางไว้ละ สวัสดีขอบคุณคุณ สุพิชานะครับสำหรับการกด follow นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการกดไลค์กด follow ด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้นะแต่ผมกำลังอินกับการฆ่าเจ้าเจ้าวัวอยู่ เฮ้ยผมทางไหนวะผมผมจำไม่ได้แป๊บนึงผมก่อน ทางนี้มั้งอ่าทางนี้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 ไกลมากทุกคนผมบอกเลยไกลมาก Nether Fortress คือไกลมาก พิกัดเริ่มต้นของเราคือลบประมาณลบร้อยร้อยอ่ะลบร้อย Z ลบร้อย x ลบร้อย y อ่ะไอ้ลบร้อย z แต่ Nether Fortress ที่ผมไปเจออ่ะแม่งอยู่พิกัดเป็นพันอ่ะทุกคน ลบเป็นพันอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยระหว่างนี้ระหว่างนี้เดี๋ยวใน YouTube เดี๋ยวผม skip ให้เลยนะใน YouTube เดี๋ยวผม skip ให้เลยส่วนใน Facebook ไปกับผมเนี่ยแหละไปกับผม โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ ใช่แก๊สเกิดไม่ทันแก๊สมันเกิดไม่ทันเพราะเราวิ่งยาว โอ้ถึงสักที ผมยังไม่ได้สำรวจเลยนะนี่แหละเรามาสำรวจพร้อมกันเลยทุกคน ผมทุกคนได้ยินเสียงแบทใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง bat spawner โอ้โหแม่งตกป่าเลย โอเคโอเคผมว่าน่าจะพอละผมว่าน่าจะพอละ เยอะจังวะ ผมว่าดันเจี้ยนใหญ่อยู่เนี่ย เอาจริงๆ โอ้ สวย เฮ้ย ไอ้สวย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  โอ้โห สวย สวยจัด สวยจัด อันนี้สวยจัดเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เออ สวย มันไส้มานานแล้ว โอเค กลับบ้าน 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 ถึงบ้านสักที เหนื่อยใจ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ว้าว ว้าว มาว่ะ ว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ ว้าว ตามที่เราพลาดครั้งเดียวเรากลับมาเล่นใหม่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะ เราต้องทำให้มัน เราต้องให้มันอยู่ในจุดที่เรียกว่าปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เคยได้ยินคำว่าอันนี้ไหม รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ไหมครับ เออ นี่แหละ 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 อันนี้ อันนี้ อันนี้ถือว่าเป็น เป็นแบบ พื้นฐาน พื้นฐานนะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะ อันนี้ อันนี้แบบเรื่องจริงเลย เรื่อง เรื่องจริงแบบจริงที่สุดเลย เช็คก่อน ยาสเตรง อันนี้เอาทองเผื่อไว้ ระหว่างทางเราอาจเจอแอปเปิลครับ เราจะได้ทำไอ้นี่ได้ ทำ เอ่อ golden apple ได้ เอา Tome of Undying ไปเผื่อไว้เยอะเลย หินสักห้ากองเผื่อต้องทำทางนะ อาหารสองแพ็ค ขวดเอาไว้เติม ลมหายใจมังกร แล้วก็อาหารกับถังน้ำเผื่อไว้ ตรงนั้นน่าสงสัยนะ อะไรวะเนี่ย บ้านเอสกิโมเหรอ น่าจะบ้านเอสกิโมนะทุกคน เฮ้ย มีบ้านเอสกิโมด้วยวะเฮ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนั้น โอ้ อุ้ย สุดยอด โอ้โห redstone ทำอะไรได้ มันเชี่ยผมผมไม่ไว้ใจว่ะ มันต้องมีบางอย่างแน่ เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้เชี่ยของเฮ้ย บ้านลับว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค อ๋อ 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 เข้าใจละ <laughs> ไม่ช่วย ไปละ บ๊ายบาย มันมี achievement ด้วยเหรอ เฮ้ย มี achievement ด้วยเหรอ แชทบอกมี achievement ว่ะ โอเค เอาว่ะ เอาว่ะ เอ้ย มีอะไรขายไหมอ๋อ ไม่มี โอเค อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาปล่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาปล่อยแล้วกัน อ่า ออกมา มา เอามา มา มา มาแหม เป็นปัญหาซะจริงๆให้ตาย โอ้ โปเช โอเคผมจะขุดตรงนี้เลยนะทุกคนผมจะขุดดิ่งตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะตรงๆเลยนะทุกคนเราผมจะลงตรงๆเลยนะ ลงแบบช่างมันอ่ะมีอะไรมีจะมีอะไรรออยู่ผมก็ช่างมันอ่ะ เอาแม่งถึงลบหกสิบสี่ไปเลย ซองโฮซองโฮเวอร์ชันใหม่อาจจะโผล่ใต้ดินก็ได้ใครรู้ คิดในแง่บวกสุดๆแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ลบสามสิบเก้าแม่เจ้าโอ้โหเอ้ยมันถูกต้องมาตลอด โอ้โห โอ้โหลบสามสิบเก้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ my god เอาละประตูประตูอยู่ไหนถ้าพร้อมผมผมจะลุยเลยนะทุกคนผมจะทำ ผมว่าจะทำประตู Nether ก่อนแล้วก็แล้วก็ลุยเลย โอเคมีทางไปต่อสวย เชี่ยมึงให้กูไปไหนเนี่ยถามจริง วงกลมอ่ะ Oh no! ไอ้เหี้ยกูไม่ได้หามึงเลยกูไม่ได้หามึงเลยเพื่อนโอ้โห เหลือจะเชื่อ แม่งเหลือจะเชื่อจริงๆบ้าบอ เดี๋ยวนะ อืม อืม โอเค โอเค โอ้โห เอารอไปรอไป โอ้ยลำบากจริง กลับบ้านก่อนทุกคนกลับบ้านก่อน แม่งเอ้ยไม่ไม่เจอส้นติงอะไรเลยอ่ะว่างเปล่าจริง กูไฟไฟขนาดนี้ละ ไฟขนาดนี้ละแม่งยังไม่ติดอีกแล้ววะขอร้องละ เออใจเพื่อนโอ้ยกว่าจะติดเนาะ โอเคไปกลับบ้านกันทุกคน ตอนผมออกจาก Nether ผมออกพิกัดไหนวะตอนผมออกจาก Nether ผมออกพิกัดไหนนะทุกคนผมจำไม่ได้วะ แต่รู้สึกมันจะลบร้อยลบสองร้อยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด ลบร้อยลบสองร้อย มันคาใจอ่ะคือมันอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแม่งก็ตายแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละเจอละโอเค เพราะว่าอยู่เราเคยมาเราเคยมา โอเคโอเคโอเคถึงบ้านละถึงบ้านละ โอเคโอเคเดี๋ยวงั้นต่อไปต่อไปเราจะทำอันนั้นเราเราไปลุยเลยครับเราจะลุยเลย เราจะลุยมังกรเลยนะทุกคนเราจะไม่รออะไรทั้งนั้นแหละเราจะไปลุยมังกรทันทีเลยตอนนี้ตอนนี้นอนก่อนเป็นการ save เป็นการ save ก่อน ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ